ภาพวิวทิวทัศน์ในหุบเขาที่ Verzasca Valley นะคะ มีสะพานหิน ตั้งเด่นอยู่บนสายน้ำลำธารสีเขียวมรกตค่ะ ลายหินที่อยู่ริมหน้าผาและริมแม่น้ำลำธาร เป็นลายหินที่สวยงามจากธรรมชาติ เป็นไฮไลท์จุดเด่น สวยสะดุดตาค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้าน Verzasca Valley อยู่ในเขต Locarno Canton of Ticino ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังแรงใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube ของชริยามินิชาแนลค่ะ